สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นอะไรเนี่ย กระต่ายน้อยใช่ไหมกระต่าย น้อยเนาะสวัสดีค่ะ ลมหนาวมาแล้วทุกคน สวัสดีวันพระ วันนี้วันจันทร์วันพระเนาะ เอาบุญมาฝากทุกๆท่านนะคะ เมื่อเช้าก็ไปทำบุญมาแล้วก็ใส่บาตรเนาะสวดมนต์นะคะ ก็เอาบุญมาฝากทุกๆท่านนะคะ ใครที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ก็เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนนะ วันนี้ออเดอร์รัวๆนะคะ นี่โอ้ย เกือบหกเลย ใจหายแวบ หนึ่งช้อนนะคะ จริงๆเราใครกิน2ช้อนแหละ แต่พูดกิน1ช้อนนะคะ ทุกคน อ้าวนะคะสุขตอนนี้ ลมหนาวมาแล้วรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน จริงๆคนที่เป็น ภูมิแพ้นะคะ อากาศแบบนี้เขาจะจามจะไอจะไม่สบายจะน้ำมูกไหลนะ ทีนี้ ขายของเนาะนะคะ ทุกคนใครที่เป็นภูมิแพ้ทานโบต้าพีแล้วหายนะ ทานโบต้าพีแล้วหายนะคะ เพราะว่ามีคนเป็นมาแล้วนะคะ เป็นแล้วก็มาพูดในไลฟ์สดของบอส ปุ๋ยนะคะ มาพูดในไลฟ์สดของนายแพทย์เปี่ยมโชคนะคะ ซึ่ง เขาเป็นภูมิแพ้แล้วตอนนี้เขาหายแล้ว เพราะว่าเขากินเอสพัทคอฟฟี่พร้อมด้วยโปรตีนโบต้าพี จะหาของตัวเองก่อนหาไม่เจอใส่ลงนี่ไงเจอแล้วนะคะวันนี้มีส่ง3ซองนะคะ ปังไม่ปังคิดดู วันนี้รับเงินพันอีกแล้ว เห็นไหมว่าขายง่ายนะคะทุกคน เพราะว่าอะไรถึงขายง่ายนะคะ ลูกค้าจะดูว่าที่เราขายลูกค้าที่จะมาซื้อเราคือว่าเราขายตัวนี้ขายนานไหม ถ้ามันเป็นสินค้าที่ไม่ดีไม่มีคุณภาพ แม่ค้าอย่างเราจะขายได้ไม่นานนะ ลูกค้าเขาจะซื้อไป1ครั้งแล้วเขาก็จะพูดต่อๆกันว่ามันไม่ดีมันอย่างนั้นมันอย่างนี้มันไม่เห็นผล แต่โบต้าพีของเรานะคะโบต้าพีของเราทุกคนที่ขายดีเพราะอะไร เพราะว่าลูกค้าพูดต่อๆกันว่าเฮ้ยเรากินตัวนี้เราเห็นผลแล้วคนรอบข้างเห็นว่าเราเห็นผล เขาก็จะพูดต่อๆกันแล้วเขาก็จะมาซื้อเรานะคะทุกคน แล้วก็อีกกรณีหนึ่งซึ่ง ถ้าเรา อย่างปุ้ยเนี่ยมีตัวแทนที่ปากเกร็ดแล้วก็มีตัวแทนที่ดอนคา มีตัวแทนที่วิทยาลัยการอาชีพอู่ทอง ซึ่งใครอยู่ใกล้ที่ไหน เขาก็จะสั่ง คือเขาก็ไม่อยากเสียค่าส่ง สมมติเราสั่ง590 บาท เสียค่าส่งอีก50 30 40เงี้ยเนาะ ใจเขาใจเราอะเรานัดรับใช่ป่ะ เราก็ได้แค่590เราก็ไปส่งได้ถึงที่นะคะ เราแวกใกล้เคียงนะคะ ใครอยู่ที่ไหนทักปุ้ยมานะ วันนี้เป็นกระต่ายน้อย ลมแรงเนี่ยลมแรงแรง ลมแรงมากนะคะทุกคน รักษาสุขภาพร่างกายกันด้วยนะคะ มีกระต่ายมีหูวันนี้เป็นเด็กหญิงกระต่ายเด็กหญิงกระต่ายนะคะพูดก่อนรีบพูดก่อนจะไปโรงเรียนนะคะวันนี้ลูกปิดเทอมอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้ลูกก็ไปแล้ว เด็กน้อยเด็กน้อยกินโบต้าพีกันไหมคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะใครที่ อารมณ์หงุดหงิดง่ายนะคะ หงุดหงิดง่ายอารมณ์แปรปรวนนะคะรับรองจัดโบต้าพีไปนะคะรับรองอารมณ์ดีขึ้นนะคะเห็นได้ง่ายๆเลยจากตัวเองที่เวลาเป็นเมนและแม่นะคะเห็นได้ง่ายๆเลยคือแม่ขี้หงุดหงิดแม่อารมณ์เสียแล้วก็ปุ้ยตัวปุ้ยเองที่ว่าจะเป็นเมนเนี่ยมันก็จะหงุดหงิดหงุดหงิดจะแบบ หงุดหงิดลูกหงุดหงิดคนรอบข้างหงุดหงิดไปหมดเลยนะคะแต่ตอนนี้ดีขึ้นมากๆนะคะด้วย โปรตีนโบต้าพีนะคะที่ทำให้เรานะคะอารมณ์ดีขึ้นไม่ขี้หงุดหงิดนะคะจริงๆอันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะใครที่ เชื่อไหมว่า โปรตีนโบต้าพีทำให้เราอารมณ์ดีได้อะ แปลกไหมเนาะต้องลองเนาะใครที่ไม่ต้องซื้อไปกินนะต้องลองนะ ทุกคนใครที่นอนกรนหาหมอหาสาเหตุไม่เจอนะคะ มาซื้อโบต้าพีไปทานนะ590 บาทนะคะนัดรับได้นะคะใครไม่อยากเสียค่าส่ง 20-30 นะคะนัดรับได้นะคะทุกคน นัดรับได้ที่วิทยาลัยการอาชีพอู่ทองนะคะบ้านใหม่ดอนคานะคะ ตลาดอู่ทองโรงเรียนปีดาวิทย์นะคะไปให้หมดหนองกระสามไปนะคะใครอยู่ด่านช้างนะคะเดี๋ยวบริการจัดส่งให้นะคะทุกคนใครที่อยู่ด่านช้างแล้วก็ไม่มีเวลาเดี๋ยววันไหนนะวันอังคารเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้ก็ไปพรุ่งนี้แฟนก็ไปเล่นดนตรีที่ด่านช้างนะคะทุกคน นัดรับได้นะจังหวัดใครอยู่ที่ไหนอยู่โพพยาอยู่จังหวัดอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนนัดรับได้โรบินสันโลตัสนะทักมานะคะ ปุ้ยเดี๋ยวปุ้ยให้แม่ทีมไปส่งก็มีนะคะ ใครไม่อยากเสียค่าส่งหรือว่ารอโปรวันนี้ วันสุดท้ายแล้วนะโปรสวยๆโปรส่งฟรีนะคะ กินยากินยา <laughs> ติดกินยา โปรตีนโบต้าพีไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะคะทุกคนลูกค้าถูกใจสิ่งนี้ ร้อน <laughs> หอมละมุนละม่อมละไมมากนะคะ ทำไมปุ้ยถึงมา ทำไมถึงมากินโกซีทำไมถึงมากิน คอลลาเจน โบตาพีทำไมถึงมากินโปรตีนโบตาพีทำไมถึงมากินกาแฟออฟ เอสพัทคอฟฟี่โบตาพีทำไมถึงมากิน โบตาพีดีๆน้ำหยด เพราะอะไร เพราะว่าแต่ละวันของปุ้ยเนี่ย แต่ละวันในของปุ้ยเนี่ย จะ ไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์ ไม่ชอบ สงสาร เราเห็นรถขนหมู เห็นรถขนไก่อย่างเงี้ย เราสงสารเราก็ไม่กล้ากินแล้วทีนี้ร่างกายเราก็ไม่มีโปรตีนนะคะ มันไม่มีอะไรเข้าไปเสริมสร้าง เราก็จะขาดสารอาหาร เราก็จะเป็นลม เราก็จะสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งวันนี้วันพระนะคะ ทุกคน ใครที่ทานมังสวิรัตินะคะ นี่เลยนะคะ โปรตีนโบต้าพีนะคะ เช้า2แคป กลางวัน2แคป เย็น2แคปเลยนะคะ ถ้าใครที่ทานมังสวิรัติวันพระ ใครทานเจวันพระ หรือใครทานมังสวิรัติทานเจวันเกิดของตัวเอง สมมติว่าปุ้ยเกิดวันเสาร์ ก็ทุกวันเสาร์ปุ้ยก็จะกินเจให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย หรือใครที่กินมังสวิรัติตลอดชีวิตนะ ใครที่กินเจตลอดชีวิต ตัวนี้ช่วยได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ช่วยให้แข็งแรงดีจริงๆนะคะ เพราะว่าเขาจะไป คือเราอะจะทานแค่ผักผลไม้อย่างเงี้ย มันก็ไม่ครบ5หมู่ต่อ1วันใช่ไหม แล้วร่างกายเราต้องใช้พลังงานในการทำงาน ดูลูก เลี้ยงลูก ทำงานบ้านอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ต้องใช้พลังงานออกไปอย่างเงี้ย แล้วเราไม่มีอะไรเข้ามาทดแทนน่ะ มันก็ทำให้เราอ่อนแอลงเรื่อยๆนะคะ ทุกคน มันก็อีกอย่างหนึ่งอะ ถ้าเราไม่ทานเนื้อสัตว์มันก็อาจจะเบื่อแล้ว ถ้าเรายังมีความตั้งใจที่จะกินเจ หรือว่าทานมังสวิรัติในวันพระอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือตัวนี้ช่วยได้จริงๆนะคะ เพราะว่าทำมาจากถั่ว4ชนิดนะคะ ไม่มี ส่วนผสมของสัตว์ใดๆทั้งสิ้นเลยไม่มีนะคะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะ ทานได้ทุกเพศทุกวัยนะ ลูกๆจ๋า ลูกๆพร้อมทานโบตาพียังเอ่ยลูก มาแล้ว มาแล้ว ไปเอาน้ำมา
น้ำหมด ในตู้เย็นอะหมด
น้ำแก้วหมดแล้วเหรอ
ใช่
อ้าว แม่ไม่อยู่ เมื่อวานแม่ไม่อยู่วันหนึ่งก็เลย ไม่มีคนใส่เลยเนาะ พี่อยู่พี่ไม่ใส่อ่ะ ไปเอาน้ำมาไป เอาน้ำกระบอกก็ได้ น้ำกระบอกมีไหม เอาไปเอาน้ำกระบอก <laughs> แม่ลืมหยิบน้ำมาด้วยแหละ ทุกคนนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆนะคะ ใครอยากลีนเร็วนะคะ ใครอยากหุ่นเล็กเร็วๆนะคะ ก็2แคปไปเลยนะคะ ปุ้ยกินแค่แคปเดียวเอง เพราะว่าอะไร กินเยอะปุ้ยไม่ได้กินคนเดียว ลูก2คนนะคะ สามี1คน วันละ4แคปเข้าไปแล้ว มี60เม็ด 1แคปนะคะ เห็นไหมทานได้ลูก เห็นไหมโชว์โชว์โชว์ฮันแน่ กินจริง อะไรจริง ไม่ใช่ตัวแสดง ไม่ใช้ตัวแสดง
ใช่
กินจริงหล่อจริง ขอน้ำหน่อยหนึ่ง ลูกสาวมา ลูกสาวมา ลูกสาวก็ทานได้นะคะ ลูกสาวเพิ่งจะ น้องกี่ขวดคะ
7
น้อง7ขวดนะคะ น้องก็ทานได้นะคะ น้อง7ขวด
7 ขวบเหรอ7 ขวบแม่ ไม่ใช่ขวบ
ผงมันมีผงเอนไซม์อยู่ในนี้นะคะ มาเป็นกระต่ายน้อยกับแม่ไหมคะ กระต่ายน้อย กระต่ายน้อย กระต่ายน้อยกินโบต้าพีกันค่ะนะคะ กระต่ายน้อยจะมีสุขภาพที่ร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วอากาศอย่างนี้ด้วยนะ เราทุกคนระวังป่วยง่ายนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ลมหนาวมาแล้ว แล้วก็มืดมากวันนี้เหมือนฝนจะตกเลยนะคะ ใครที่เป็นภูมิแพ้กินแล้วเหรอลูก
กินแล้ว
ไวจัง ใครที่เป็นภูมิแพ้หงุดหงิดง่ายนะคะ เป็นไวรัสตับอักเสบบีนะคะ เป็นมะเร็ง เป็นเบาหวานนะคะ ไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะ มีความอ้วน มีความอวบ แล้วอยากผอม อยากหุ่นดีนะคะ อยากผิวดี อยากเด็กลงนะคะ ทักมานะคะ ทักมานะ เพราะว่า โปรตีนโบต้าพีอ่ะ เราช่วยคุณได้นะคะ คุณมีปัญหาจุดไหนนะคะ คุณอยากเปิดใจทานโบต้าพีนะ ทักมานะคะ คุณอยากจะลดส่วนนี้ ส่วนนี้ ส่วนนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทักมานะคะ เรามีคำแนะนำให้เป็นอย่างดีนะคะ ซึ่งข้อมูลนี้มาจากนายแพทย์เปี่ยมโชค และลูกค้าที่เขาเห็นผลจริงนะคะ ปุ้ยไม่ได้เอามาพูดเองนะ อยู่ในกระเป๋าแม่ค่ะ อยู่ในนี้ค่ะ เดี๋ยวไปทำงานก่อนนะคะ 7:30 แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาพบกันใหม่ตอนเย็นนะ รักนะคะ จุ๊บจุ๊บ ปรารถนาดีจากโบต้าพี กระต่ายน้อย